สวัสดีครับวันนี้วันที่ 29 ตุลาคม 2567 นะครับ วันนี้จะมารีวิว ตัว ขายึดบอดี้นะครับสำหรับรถ TF2 จาก RC4 นะครับ ซึ่งของเดิม ที่เขาให้มากับตัว รถ พร้อมเล่นเนี่ย มันก็จะ อยู่ตรงนี้ครับ ซึ่งเอาไว้ยึดบอดี้นะครับสำหรับตัว TF2 ม้ากระโดดของ RC4 เนี่ยก็จะตัวบอดี้เนี่ยก็จะยึดอยู่ติดกับตัวแชสซีด้วยน็อตนะครับ ก็จะมี2รูตรงนี้นะครับ2รู สำหรับตัว2ประตูนะครับถ้าเป็น4ประตูก็จะยาวกว่านี้นะครับนี่สำหรับ2ประตูมันจะมีเราก็จะเวลาจะยึดบอดี้เนี่ยเวลาเล่นเสร็จ หรือว่า ใส่แบตเตอรี่ทำนู่นทำนี่เสร็จเนี่ยก็จะยึดด้วยน็อต4ตัวนะครับข้างกัน2ตัวนะครับ ก็ของเดิมเนี่ยมันก็จะมีขานะครับ เป็นขาพลาสติก2ตัวนี้นะครับตัวนี้ ไม่ใช่บันไดนะตัวยึดตรงนี้นะครับ2อันเนี่ย เป็นพลาสติกนะครับ ซึ่งก็มีความแข็งแรงพอสมควรนะ สองฝั่งนะครับ ก็เขาก็ออกชุดแต่งมาเพื่อ รองรับกับตัว บอดี้หรือว่า เวลาเราจะใส่อุปกรณ์ที่แบบมีน้ำหนักมากขึ้นนะครับหรือว่าคนที่ต้องการที่ จะ อยากให้มันแข็งแรงนะครับก็เปลี่ยนตัวยึดขายึดเนี่ยให้เป็นอลูนะครับ เป็นอันนี้ก็เป็นวัสดุก็คือเป็นอลูมิเนียมนะครับแล้วก็ทำสีอะโนไดซ์สีดำนะครับแล้วก็จะมีตัวยึดนะครับตัวยึดเนี่ยมีมาให้2แบบนะครับ ตัวยาวเนี่ยความยาวความยาว135มิลนะครับ ก็สำหรับ ใส่กับตัวบอดี้ที่เป็น4ประตูนะครับ ตัวนั้นก็บอดี้ด้วยความที่บอดี้ยาวขึ้นมันก็ต้องขยายระยะของตัวขายึดบอดี้ออกไปนะครับแต่สำหรับตัวนี้เนี่ยใช้ขายึดบอดี้ตัวสั้นนะครับขนาด 71.86 มิลนะครับตัวนี้ตัวสั้นเขามีสั้น2ยาว2ให้นะครับ ซึ่งถ้าเป็นของเดิมเนี่ยตัวขายึดบอดี้เนี่ยก็จะยึดติดกับตัวแชสซีด้วยน็อต1ตัวนะครับแต่ว่าถ้าพอเป็นขาอลูเนี่ย มันก็จะเพิ่มจุดยึดนะครับก็คือ1ก็คือตัวขามันเนี่ยก็ยึดด้วยตัวน็อตเหมือนเดิมนะครับใช้น็อต M3 นะครับแต่ว่ามันจะมีขาอลูเนี่ยยึดระหว่าง ตัว ขายึดเนี่ยทั้งสองอันเนี่ยให้เชื่อมติดกันอีกทีหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เหมือนกับมีการยึด เบิ้ลเลยนะครับก็คือ1ยึดด้วยแชสซีนะครับ2ก็คือยึดด้วยขาที่เขาให้มาเป็นอลูเนี่ยนะครับ ก็จะเพิ่มความแข็งแรงนะครับสำหรับตัว บอดี้นะครับแล้วก็การยึดบอดี้นะครับ ก็ช่วยได้นะครับอันนี้รหัสก็คือ S1882 นะครับ ราคา790 บาทครับเป็นอลูนะครับ มีขายึดมาให้4อันไม่มีน็อตมานะครับเพราะว่าน็อตก็เหลือเดี๋ยวเราก็คลายจากของเก่าแล้วก็ใส่ได้เลยนะครับ แล้วก็สำหรับน็อตตัวที่จะยึดกับตัวขาเนี่ยที่เชื่อมด้านนอกเนี่ยอันนั้นใช้น็อตขนาดไหนก็ไม่รู้นะ เขาก็ไม่ได้บอกไว้นะครับน่าจะเป็น M3 นะครับ ก็อันนั้นก็ไปหาเองนะครับ ก็ขายึดนะครับใช้สำหรับตัว TF2 นะครับ2ประตูและ4ประตูได้นะครับเพราะว่าเขามีตัว เชื่อมมาให้2แบบนะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่มาติดตาม5ช่องทางของเรานะครับ ของเราก็จะมีลืมบอกเลยตัวขายึดเนี่ยตัวเนี้ยตัวสีดำๆ4ตัวเนี่ยคือความยาวก็คือ4มิลนะครับ เอ้ย4เซนครับ4เซน4เซน ความยาว4เซนนะครับใช้น็อต M3 ยึดนะครับก็ขอบคุณนะครับที่มาติดตาม5ช่องทางของเรานะครับของเราก็จะมี Facebook YouTube Instagram เว็บไซต์แล้วก็ Shopee นะครับทั้ง5ช่องทางก็ใช้ชื่อเดียวกันหมดครับชื่อว่า RC Scale Thailand นะครับสำหรับท่านที่ สนใจสินค้านะครับก็ทักมาใน LINE นะครับ LINE ก็ HD Alien นะครับหรือว่าทักมาในแชทในเพจ Facebook นะครับ เพจก็ชื่อ RC Scale Thailand เหมือนกันนะครับเดี๋ยวเราก็จะส่งรูปภาพเพิ่มเติมแล้วก็รายละเอียดไปให้ทางแชทต่อนะครับ เบอร์โทรศัพท์นะครับ 0814911989 ครับผมเอครับสวัสดีครับ